เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขามีสายเลือดพันธุกรรมที่ชัดเจนที่เกิดจากการผสมจริงของเจ้าบิ๊กเบิร์ดครับ
ได้ข่าวว่าแม่เขาสูงใหญ่เหมือนกัน
แม่เขาที่ที่รู้มาก็สูงเกือบร้อยหกสิบครับ
โอ้โหแม่พันธุ์
ใช่ครับ
เกือบร้อยหกสิบ
ใช่ครับ อยู่ที่หนองบัวลำพูฮะ
อืมแสดงว่าจุดเด่นของเขาคือได้มาแม่ด้วยพ่อด้วย
ได้แม่ด้วยพ่อด้วยครับ
จุดเด่นของบิ๊กเคเป็นไงบ้างที่เสี่ยโอเห็นตอนแรกเลยชอบอะไรครับ
คือเรื่องกระดูกโครงสร้างครับ คือทั้งใหญ่ทั้งยาวมีโครงสร้างที่ใหญ่ แล้วก็แข้งขาเล็บใหญ่ครับ
อืม
ก็เป็นเป็นควายที่เราอยากได้อยู่แล้วครับ คือสูงใหญ่ยาวแล้วก็มีกระดูกหน้าตาวงเขาอะไรที่ค่อนข้างใหญ่
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ยาควายตาพระราม บำรุงกำลังควาย เฮ็ดให้ควายสุขภาพแข็งแรงเจริญอาหาร ยาประสาน้ำนมตาพระราม บำรุงวัวควายคลอดลูกใหม่ วัวควายน้ำนมบ่ดี ยาควายตาพระรามซอยได้ ขอบคุณเซฟฟาร์มสเปรย์ม่วง ฉีดพ่นบาดแผลวัวควาย หายรวดเร็วทันใจ แผลสด แผลติดเชื้อ แผลแห้งไว ใช้เซฟฟาร์มสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชัยยันต์ฟาร์มนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับผมที่นี่เหมือนทุกครั้งเลยมาแล้วก็ไม่เคยขาดควายดีๆนะครับ วันนี้มีพ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ ที่เสี่ยโอเพิ่งนำเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เข้ามาให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวให้เสี่ยโอแนะนำนะครับ ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็คือชื่อเจ้าบิ๊กเคครับ เป็นลูกของเจ้าบิ๊กเบิร์ดผสมจริงที่คอกเสี่ยอุ่นใจแสวงฟาร์มครับ แล้วก็ส่วนแม่เขาเป็นลูกสาวของเจ้าโบ้ซีพีครับ เจ้าโบ้ซีพีก็เป็นเป็นลูกลูกของเจ้าปานสุรินทร์ครับ
อืม เป็นสายปานสุรินทร์เรียกว่าสายปานสุรินทร์นี่จุดเด่นเลยคือใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวครับ
ครับ ตัวนี้บวกกับบิ๊กเบิร์ดซึ่งเป็นสายของเงินอุทัยเนาะ
ครับ
รวมมาเป็นเจ้าบิ๊กเคนะครับบิ๊กเคปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้บิ๊กเคอายุสองปีเจ็ดเดือนครับ
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีเจ็ดเดือ้นก็
โอ ตัวใหญ่มากครับ
มีความสูงของเขาก็ร้อยหกสิบหกครับ
ร้อยหกสิบหก
ข้างหน้าร้อยหกสิบหกครับ ข้างหลังร้อยหกสิบเก้าก็แตะร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้ว
ข้างหลังเกือบร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ฟันหลุดยังครับตัวนี้
ฟันเพิ่งจะหลุดไปครับ เพิ่งจะขึ้น
ฟันน้ำนมหลุดแล้วนะครับฟันแท้กำลังขึ้นคู่แรกนะครับ
ใช่ครับ คู่แรกครับ
โอ้โหตัวนี้เสี่ยโอไปเจอยังไงครับตัวนี้ได้นำเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์ของเรา
คือตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็เป็นควายที่อยู่กับเฮียคำวลีเทพ เป็นควายที่เสี่ยอุ่นเป็นคนแนะนำแล้วก็แบ่งซื้อให้เฮียคำวลีเทพไปครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนเฮียคำก็คุยกับผมอยู่เรื่อยประมาณนี้
ครับก็สนิทสนมกันอยู่แล้ว
แล้ว ใช่ครับ แล้วก็เฮียคำไปเลี้ยงประมาณเกือบสองปีครับ แล้วก็
ครับ
สุดท้ายก็แบ่งเฮียคำมา
ตัวนี้แสดงว่าเมื่อตอนที่บิ๊กเบิร์ดอยู่กับเสี่ยอุ่นใจแสวงฟาร์ม อ่าพี่น้องที่เป็นเจ้าของแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
นำแม่พันธุ์มาผสมที่หนองบัวลำพู
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เกิดลูกชายออกมาเป็นเจ้า บิ๊กเคนะครับ
บิ๊กเค ใช่ครับ
ก็ ตอนหย่านมก็เสี่ยอุ่นได้แนะนำให้ เฮียคำ
เฮียคำครับ
แบ่งไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
ก็ ปัจจุบันก็เสี่ยอุ่นก็แนะนำว่าเออตัวนี้ดีนะอยู่กับเฮียคำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเสี่ยโอก็ได้ไปขอ
ก็ ก็เป็นใช่ครับ
สู่ขอมา
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขามีสายเลือดพันธุกรรมที่ชัดเจนที่เกิดจากการผสมจริงของเจ้าบิ๊กเบิร์ดครับ
ได้ข่าวว่าแม่เขาสูงใหญ่เหมือนกัน
แม่เขาที่ ที่รู้มาก็สูงเกือบร้อยหกสิบครับ
โอ้โหแม่พันธุ์
ใช่ครับ
เกือบร้อยหกสิบ
ใช่ครับ อยู่ที่หนองบัวลำพูฮะ
อืมแสดงว่าจุดเด่นของเขาก็คือได้มาแม่ด้วยพ่อด้วย
ได้แม่ด้วยพ่อด้วยครับ
จุดเด่นของบิ๊กเคเป็นไงบ้างที่เสี่ยโอเห็นตอนแรกเลยชอบอะไรครับ
คือเรื่องกระดูกโครงสร้างครับ คือทั้งใหญ่ทั้งยาวมีโครงสร้างที่ใหญ่ แล้วก็แข้งขาเล็บใหญ่
อืม
ครับ ก็เป็น เป็นควายที่เราอยากได้อยู่แล้วครับ คือสูงใหญ่ยาวแล้วก็มีกระดูก หน้าตาวงเขาอะไรที่ค่อนข้างใหญ่
ครับแข้งขาใหญ่พื้นดีแน่นนะครับพื้นแน่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ขาลอยดีด้วยนะครับลำตัวยาวนะครับ หน้าเขาเขา
หน้าเขาก็
หน้าคม
ครับ
นะครับหน้าคมมากนะครับเรียกว่าเป็นควายหล่อนะครับตัวนี้
ครับ เป็นควายปากใหญ่เหมือนควายโบราณนะ
ตามตำราเลยเนาะที่เขาบอกว่าเลือกควายมาเลี้ยงคือแข้งขาใหญ่หน้าเขาเปิดหัวใหญ่ปากใหญ่
ใช่ครับ ปากใหญ่มากฮะ ใช่ครับ
นะครับมาตัวนี้มา ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ <coughs> อยู่กับเสี่ยโอได้กี่วันแล้วครับตัวนี้
เพิ่งมาได้สามวันครับ
สามวันเลยเนาะเพิ่งเข้ามา
สามวัน
แต่สภาพเขานี่คือ ถือว่าสมบูรณ์นะครับถ้าเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับก็อยู่กับ
ทั่วไปเลยนี่คือค่อนข้างสมบูรณ์
อยู่กับทางไอ้คำเขาก็เลี้ยงธรรมชาติครับ ปล่อยไล่ทุ่งธรรมชาติเลย
ครับ
ปล่อยอยู่กับตัวเมีย
อืม ปกติของเสี่ยโอก็จะเป็นสายประกวดพ่อพันธุ์ควายงามตัวนี้ก็จะฉีกแนวไปนิดนึง
ครับ ครับก็
ก็จะเป็นเด่นเรื่องโครงสร้าง
ใหญ่ ใช่ครับ
แล้วเสี่ยโอคิดยังไงครับที่เลือกเลือกเป็นเป็นสายนี้เข้ามา
คือตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันได้ทั้งโครงสร้างได้ทั้งความสวยงามความ smooth ของร่างกายเขาก็มีละ
ครับ
คือทั้งกระดูกโครงสร้างใหญ่ แล้วก็ลำตัว ลำตัวเนี่ยค่อนข้างยาวลึก แล้วก็บั้นท้ายเริ่มคือมีเนื้อมีหนังหลังตรง คือเขาก็เริ่มสมบูรณ์แบบแล้วครับ
อืม ครับ ถ้าสมบูรณ์มาก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ
สวยงามในตัวของเขาเลยนะครับ ควายยัง <coughs> เพิ่งฟันน้ำนมหลุดนะครับถือว่า ไม่รู้มองเห็นผมหรือเปล่า
<laughs> คือ เห็น เห็นแล้วมันสะดุดตามากก็คือมันใหญ่ ใหญ่แล้วก็มีความงามความสวย
ใหญ่นะ อือหือ เจ้าบิ๊กเค บิ๊กเคนี่เป็นชื่อเดิมเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่อยู่กับเฮียคำ
ใช่ครับ ก็คือ
ก็ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดแล้วก็ชื่อบิ๊กเค
ก็น่าจะเป็นชื่อของเฮียคำ
ครับ
แล้วก็ให้เกียรติเจ้าของเก่า
ใช่ครับ ก็
นะครับปัจจุบัน
เขาก็ทำจริงๆแล้วว่าก็มีคนที่อยากจะแบ่ง
ครับ
คือขอแบ่งเขาหลายคน
อืม แสดงว่าตัวนี้เนื้อหอมพอสมควร
ที่ที่ ใช่ที่รู้มานะ แต่ก็คือเหมือนกับเขาก็อยากให้อยู่กับผมด้วย ประมาณนี้เขาก็เลยเลยให้ผมมา
อืม ครับ
จริงๆแล้วถามว่าเขาเขาก็ไม่ได้อยากขายไปทางไหนครับ คือเขาอยากให้มาให้มาอยู่กับเราให้มาอยู่กับผมอะไรประมาณนี้
อืม ครับ แล้วมาอยู่กับเสี่ยโอ เสี่ยโอแพนไว้ยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็คือก็น่าจะเอาเป็นยืนเป็นพ่อพันธุ์หลักอีกหนึ่งตัวครับ
ครับ
แล้วก็จะมีรีดน้ำเชื้อแบ่งเกษตรกรเราอยู่แล้วฮะ ก็คือตั้งเป้าไว้ก็คือหลอดละห้าร้อยบาท
ครับ
เหมือนเดิมครับ แล้วก็ชุดหนึ่งสิบสองหลอดก็ห้าพันบาทครับ
ถือว่าเป็นสายอมตะจริงๆนะครับ สายปานสุรินทร์บวกกับเงินอุทัยนะครับ เรียกว่าควายงามควายใหญ่ที่ค่อนข้างลงตัวอีกตัวหนึ่ง
อ่า แล้วก็เอาไว้ปรับโครงสร้างให้ชาวบ้านให้เกษตรกร
ครับ
ที่เขามีแม่พันธุ์ที่กระดูกยังไม่ใหญ่ความสูงยังไม่มี
ครับ
ครับ ก็สามารถนำมาผสมจริงได้
ผสมจริงคิดยังไงครับ
ก็คิด ห้าพัน บาทครับ ไปกลับห้าพัน
ห้าพันบาท ไปกลับ
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีโครงการฝากผสมท้องด้วยครับ
ฝากทำท้องนะครับ ตัวนี้คิดยังไงครับ ถ้าถ้าสมมุติเข้าโครงการระยะยาว
เข้าโครงการก็ตรวจท้องก็สี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันก็คิดท้องอยู่แม่หนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับก็แล้วก็ค่าเลี้ยงวันละสองร้อยครับ
ครับ อ๋อก็คือคอร์สทำท้องเนี่ยคือ หมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
แล้วก็ค่าเลี้ยงดูอีกวันละสองร้อย
ใช่ครับ
ครับ สะดวกแบบไหนก็ลองเอาเข้ามาได้ ถ้าอยู่ใกล้ก็ไปกลับได้
ได้ครับ
ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นควายหนุ่มนะครับ เรียกว่าเป็นควายหนุ่มนะครับ ยังไม่ได้ น่าจะยังไม่มีผลงานเนาะ
ตอนนี้ท้องมีท้องหลายแม่ แต่ก็ยังใช่อยู่กับเฮียคำ
อยู่กับเฮียคำ แต่ว่ายังไม่ได้คลอดนะครับ
ครับ
แต่ด้วยตัวเขาเองนี่ใหญ่มาก
ก็มี ครับ มีเฮียคำที่เขาเอาแม่ คือแม่แม่ดีๆเขาคือเขาก็ตั้งใจผสมไว้ก็มีแม่ของเจ้าซันที่เข้าผสมกับบิ๊กเค
อืม ครับ
แล้วก็แม่ของเจ้าฉลามชน
อ๋อ ครับ
ก็เข้าผสมกับบิ๊กเคไว้
อ๋อตอนนี้อยู่กับเฮียคำ
อยู่กับเฮียคำครับ
โอ้ มีโอกาสที่จะออกมา
ครับ
ดีๆด้วยแม่ระดับตำนานนะครับ เนี่ยครับ ถ้ากล้องจะเห็น เห็นด้าน ด้านหน้าเขานะครับ อ่า ปากใหญ่มากนะครับปากใหญ่นะครับ
ปากใหญ่
เดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ขนเตียนเลยครับ กินหญ้าเก่งนะครับ
ใช่ครับ ปล่อย
เฮียคำเลี้ยงแบบ
อยู่กับเขาก็ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาตินะครับเดี๋ยวให้เสี่ยโอจับนะครับ เดี๋ยวให้กล้อง กล้องดูหน้าเขาชัดๆนะครับ
อยู่เฉย
เรียกว่าปากใหญ่กินเก่งนะครับ ตำราโบราณเลย
ปากใหญ่จริงครับ
เจ้าบิ๊กเคนะครับ
ปากใหญ่ขนคางเลี่ยมหมดเลยครับ
ถ้าพี่น้อง ครับไม่มีขนเลยครับขนตรงปากตรงคาง
ปล่อยเดินกินหญ้าอะไรธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
เรียบนะครับเรียบ
แต่ปากใหญ่จริงฮะดู ผมดูควายในคอกผมก็ยังไม่มีปากใหญ่เท่า
<laughs> ก็พอดีช่วงที่เพชรมันคงยัง
ใช่ครับ
ยังไม่พร้อมที่จะผสมนะยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลยตัวนี้ก็เข้ามาประจำการก่อนเรียกว่าจัดของดีอีกแล้วนะครับ ที่ชัยยันต์ฟาร์มนะครับ แต่ละตัวนี่มานี่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเนื้อหอมเหมือนกัน
<laughs> ใครจะฝากก็ต้องรีบหน่อยครับ
นะครับ <laughs> โครงการระยะยาวอาจจะ อาจจะ <laughs> ไม่ไม่นานนะครับแต่ผสมไปกลับนี้มาได้เลย
คือตัวนี้มันมันลงตัวจริงครับตั้งแต่เราเราดูเราผ่านควายผ่านอะไรเงี้ยก็คือ มีทั้งกระดูกโครงสร้างลำตัว
อืม
ทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัว
แต่ขาเขาใหญ่มากเลยนะ
ครับขาใหญ่เล็บใหญ่
ดูครับขาใหญ่มากนะครับ แข้งขานี่แน่นตึ๊บเลยนะ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับสายนี้เงินอุทัยนะครับ
ครับ
เจ้าตั้งแต่วันที่ ขอแบ่งกับเฮียคำก็มารู้สึกว่า ก็จะเป็นกระแสอยู่เหมือนกันพี่น้องก็สนใจ
ใช่ครับ
ในเนื้อตัวมีคนโทรมาจีบบ้างไหมครับตอนนี้
ก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อเช้าก็มีเมื่อเช้าก็มีมาดูมาเที่ยวฮะก็มีมาชม
เรามาดู
แต่คือควายตัวเนี้ยคือมัน เราก็หาอยู่ครับ
ครับ
เราเราเราก็อยาก หาที่มีโครงสร้างแบบนี้
อืม
อยู่เหมือนกันฮะก็ชอบอยู่
ครับ
แล้วก็อย่างอย่างตัวเนี้ยก็คือเขาก็มี มียังไงก็คือที่มาที่ไปของเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วด้วยครับก็
ชัดเจนเนาะ แล้วก็แม่ใหญ่ด้วยเกิดจากแม่ใหญ่นะครับเหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับก็ ตรงตรงนี้ ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาอีกจุด
ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เจ้า บิ๊กเคนะครับบิ๊กเค ถ้าพี่น้องสนใจอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมชมชมก็พิกัดนะครับปักหมุดมาได้เลยที่ชัยยันฟาร์มนะครับอำเภอบ้านบึง
ชัยยันฟาร์มครับ จังหวัดชลบุรี
จังหวัด ชลบุรีนะครับเรียกว่าทีเด็ดอีกแล้วนะครับตัวนี้
อยากอยากให้เข้ามาชมตัวจริงครับตัวนี้
ครับ มองในรูปอาจจะเห็นมิติไม่เยอะนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
แต่พอยิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ยิ่งตัวใหญ่นะครับตัวนี้
ตอนตอนซื้อจริงๆนะผมก็ไม่เห็นไม่เห็นก็คือได้แต่ถามคนโน้นถามนี้แล้วก็ศึกษาแต่เวลา มาดูตัวจริงตกใจเลยครับตอนเช้ามาดูไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ด้วย
อืมเพราะว่าผมเห็นเสี่ยโอโพสต์ใน Facebook เนาะ
ใช่
ก็ถือว่าสูงสูงนะครับแต่พอมาชมตัวจริงแล้วเขาสูงแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีมิติ พอสมควรเลยนะครับตัวนี้
ใช่ครับแล้ว มีความลึกมีอะไร
ครับ
ตามตัว
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งตัวใหญ่ตัวนี้
ใช่
<coughs> ก็เริ่มอยากจะ เข้าคอกแล้วนะครับ เพื่อนไปหมดแล้วนะครับ เจ้าบิ๊กเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ เสี่ยโอฝากลูกชายตัวนี้กับพี่น้อง เกษตรกรคนเลี้ยงควายของเราหน่อยครับ
ครับก็คือตัวเนี้ยครับก็คือ ที่นำเข้ามาครับก็เป็นเป็นควายที่มีสายเลือดค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็เลือดกระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีสำหรับใครที่มีแม่พันธุ์ที่ อาจจะโครงสร้างอาจจะไม่ใหญ่ ความสูงอาจอาจจะไม่สูงมากก็ผมว่าตัวนี้จะอาจจะเป็นทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ เรารีดน้ำเชื้อเดี๋ยวจะมีน้ำเชื้อแบ่งจำหน่ายก็คือในราคาที่เกษตรกรจับต้องได้ครับคือหลอดละห้าร้อยบาท ก็สามารถสอบถามกันได้ครับ
ครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ก็เป็นเบอร์ไลน์ของผมก็คือเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สองครับ
ครับผมอยากให้เข้ามาชมกันนะครับ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่แค่พี่น้องที่สนใจอยากจะเอามาผสมนะครับ ก็ถ้าอยู่ใกล้นะครับ คนที่ทำงานโซนภาคตะวันออกหรือกรุงเทพหรือใกล้เคียงทั่วประเทศเลย เข้ามาชมตัวจริง ผมว่าตัวนี้อีกหนึ่งตัวน่าติดตามมากนะครับ อลังการทุกสัดส่วนนะครับ หน้าตาวงเขาโครงสร้างนะครับ แล้วก็พันธุกรรมของเขาเนื้อตัวมาแบบดิบๆ ไม่มีการ ปรุงแต่งไม่ได้อัดอาหารไม่ได้อะไรเลย เรียกว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือของจริงนะครับ
มิดหัวแล้ว <laughs> อยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็นกันแล้ว
<laughs> มองไม่เห็นกันนะครับ อยู่ข้างข้างหลังนะครับ ก็วันนี้ถือว่าได้เข้ามาชมของใหญ่อ
ครับ
ีกหนึ่งตัว อายุเพิ่งยังไม่ครบสามปี แต่เรียกว่าอลังการนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับเจ้าบิ๊กเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยโอมากครับที่เปิดฟาร์มแล้วก็เปิดตัวลูกชายนะครับ
ครับครับ
เจ้าบิ๊กเคนะครับ